ครับสวัสดีครับมาพบกันนะครับหลังจากปีม้าทองโอ้โหมีเรื่องราวดีๆของวงการสนุกเกอร์มาแล้วฮะ เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาครับที่เราโอ้โหตามตัวเขายากจริงๆครับสำหรับท็อปจันหรือว่าท็อปเฟอร์นิเจอร์นะฮะพงศกรจงใจรักวันนี้เรามาขุดคุยเรื่องราวของเขาครับเรื่องราวของชีวิตของเขานี่น่าสนใจมากเขาเนี่ย เป็นตั้งแต่เยาวชนแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมานะเด็กจันทบุรีอีกหนึ่งผลงานดีคนนี้ต้องติดตามเลยวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับต้นศักดิ์ปากไปซี่มาพร้อมกับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับเชิญครับ
สวัสดีครับนะครับก็อย่างที่พี่ต้นบอกไปเนาะว่า
ครับ
เนาะก็เป็นดาวรุ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
เขาเป็นเด็กที่มีฝีมือ
ใช่
เขาควรจะ คือมีแววมานานแล้วเขาควรจะแบบฉายแสงหรือว่ามีแสงมาต้องนานแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าโอกาสนั้นยังไม่มีจะอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาขยี้กัน
ถูกต้องครับ อืม ถูกต้องครับ ใช่ ได้เลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาอ่ะเรามาเจอเขาเลยครับสวัสดีครับน้องท็อป
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม
สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะบ้านนะครับ
ใช่ บอกเลยครับว่าล่าสุดนี่ซีเกมเขาก็อยู่ในทัพนักกีฬาชุดซีเกมด้วยนะฮะเรื่องราวของเขาน่าสนใจมากส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเจอเขาเนี่ยนึกว่าแบบเอ๊ะท็อปนี่เขาเป็นมือขนาดไหนแข่งรายการอะไรมาบ้างนู่นนี่นั่นวันนี้เรามาขุดคุยกัน
วันนี้ก็ที่บอกว่ารายการของเราเนี่ยฮะ Story หนึ่งสี่เจ็ดฮะจะไม่เหมือนที่ไหนมาก่อนฮะที่เรียกว่าเราจะขุดทั้งขุดทั้งคุยรายละเอียดที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนฮะก็จะอยู่ในรายการนี้แหละครับ
ฮะ อืม ครับ ถูกต้องครับ ได้เลยครับมาเรื่องราวของเขาเข้มข้นแน่เพราะว่าหลายๆคนจับตาผลงานเขาอยู่และล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งแชมป์หกแดงประเทศไทยมานะฮะอ่ะเชิญเลยครับอาจารย์
นะฮะ ใช่ครับผมนะก็ ท็อปเออเราเป็นคนจันทร์ไหมท็อปจันทร์ฉายา
ใช่ครับเป็นคนจันทบุรีเลยครับเป็นคน
จันทบุรีเนาะ
อืม
จันทบุรีเลยใช่ครับ
คุณพ่อคุณแม่จันทร์หมดไหมเออ
อ่ามีคุณพ่อเป็นสุพรรณบุรีแล้วก็คุณแม่ก็จะเป็นคนจันทบุรีครับ
อืม
โอ้คุณพ่อไปไกลเหมือนกันนะ
อืม นะ <laughs> ไปหากินไก่
หากินไก่นะก็เรียนที่นั่นเลย
เออ
ใช่ครับที่จันทบุรีใช่ครับ
ประถม
อืม
เป็น
อืม
โรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนบ้านต้นกระบอกครับ
อ๋อ
บ้านต้นกบ
อยู่อยู่ในเมืองไหม
อยู่อยู่แบบบ้านนอกเลยใช่ครับ
โอ้โห เหรอฮะเอออยู่อยู่ตรงอำเภออะไรตรงนั้นเขาเรียกว่าอำเภอ
ใช่ใช่ อยู่อำเภอนายอามครับ
อ๋อนาย
ไม่ไม่
นายยามก็ใกล้ระยองดิ
อ่าระหว่างต่อรอยรอยต่อรอยต่อรอย
ระหว่างรอยต่อระยองอ่
อ๋อดี
ต่อเลย
า
นะใกล้ระยองไม่ได้ใจทางเขมรนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ใจ กำลังยั่ว
ครับ
แล้ว
เป็นห่วง
ใช่แล้วตอนนั้นโอ้โหเรื่องราวของเราตอนเด็กๆนี่เป็นไงเราทำไมถึงมาชอบสนุกเกอร์ได้ยังไงทำไมไม่ไปเล่นฟุตบอลเล่นตะกร้อหรืออะไรอย่างเงี้ยเออพูดหน่อย
ก็ เรื่องเรื่องของเรื่องก็ก็ลำบากครับแต่ตอนเด็กๆก็ไม่ได้ลำบากมากแต่ก็พอดีมีปัญหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือการเงินเนี่ยแล้วก็
อืม อืม อืม
มีที่แบบว่าพ่อแม่ต้องแยกย้ายแล้วก็ผมไม่รู้จะไปไหน
อ่า อ่า
ผมไม่อยากไปตามลำบากกับพ่อแม่ผมก็เลยเลือกที่จะแบบว่า
อ่า อยู่ใคร
ไปขออยู่โต๊ะอาจารย์กุ้ง
อ่า
อ่าใช่เพราะว่าเมื่อก่อนมีช่วงเด็กๆเขาอยากให้ผมอะแทงสนุกแต่ผมไม่อยากแทงเพราะว่าตอนนั้นบ้านก็แบบว่า
อืม อืม เออ ลำบาก
ไม่ได้ลำบากมากก็คือคือคือเด็กเล่นเกมอะครับอ่าใช่
อ่าโอ้ติดเกมใช่ไหมเออเล่นอะไรตอนนั้นสมัยก่อนเราเล่นเกมอะไร
ใช่ครับใช่ เล่นเกมเป็นโยกัง
อะไรนะ
โยกังครับ
โยกัง
โอ้โหไม่ไม่น่า
เหรอไม่ไม่ค่อยน่าจะรู้นะ
แต่ถ้าวัยรุ่น
เราเล่นโย
ใช่น่าจะ
ก็โดยโดยโดยรวมแล้วท็อปหัดเล่นตอนอายุเท่าไหร่ครับผม
ก็ประมาณสิบสอง
อืม อื
สิบสอง
มอืม
นี่ก็คือนั่นหมายถึงว่าอ่าเรียนโรงเรียนที่อาจารย์กุ้งเป็นผออยู่ใช่ไหม
อ่าเป็นครูครู
เป็นครู
อืมครูพละ
สอนใช่ครู
อ๋อ
ใช่ไหม
สอนพละใช่ครับ
ครูพละ
เออ
ชื่อโรงเรียนอะไรนะครับโรงเรียน
อ่าเบญจมานุสรณ์ครับใช่ครับ
อ๋อ
เบญจมานุสรณ์อ่
โอเค
ใช่
าตอนนั้นอาจารย์กุ้งมีโครงการเนี่ยอย่างที่เอาโต๊ะไปไว้ในโรงเรียน
ยังครับยังไม่มีโครงการเลยแล้วก็เพิ่งจะมีโครงการเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเอง
อืม
อ่า
ครับแต่อาจารย์กุ้งก็จะแบบ
อืม
บังคับให้เราซ้อมอยู่ในสถานที่ที่เป็นศูนย์ฝึกที่จันทบุรีครับ
อื
ครับก็ต้องเกริ่นนิดนึงฮะอาจารย์กุ้งนะครับก็เป็นเป็นจริงๆเป็นเป็นครูพละนะฮะเป็นครูพละนะท่านท่านจบอ่าปริญญาตรีที่มเชียงใหม่
ม ครับ
อ่ารู้นะฮะ
อ๋อ คณะพละศึกษา
ใช่พละศึกษาแล้วท่านเป็นคนที่ใจรักกีฬาเป็นทุกอย่างเนาะครูพละก็ต้องเป็นทุกอย่าง
นะฮะ ครับ ทำได้ทุกอย่างครับครูพละ
อ่าแล้วเพลินมาเปิดยีการโต๊ะสนุก แล้วก็อยากจะเห็นเด็กจันทบุรี
อืม ครับ
เก่งเนาะแกก็ปั้นปลูกปั้นมานานเนาะ
อืมเป็นผู้ริเริ่มเลยแหละ
ใช่ใช่ปั้น
ใช่ คือใครไม่ทำแกทำ
ณคลองใหญ่เอ้ยสมัยนั้นทำไมอิฐจันทร์โอ้เยอะแยะไปหมดนะตรงนั้นนะครับ
อืม ครับผม อ่า หลังจากอาจารย์กุ้งอ่ะมีโครงการเอาสนุกเกอร์นู่นนี่นั่นมาเราก็อยู่หนึ่งในนั้นนะโครงการนั้น
อ่า
เข้าโรงเรียนอ่ะ
ก็ก็เข้าโรงเรียนคือเป็นชุดหลังอาจารย์กุ้งก็จะให้ผมแบบบางทีไปเป็นเหมือนตัวอย่างให้น้องๆดูว่าเออแล้วเขาก็จะแบบบางทีมีผลงานอะไรของเราเขาก็จะบอกให้น้องๆว่า
อืมอ๋อ อืม
สนุกเกอร์มันสามารถเป็นแบบนี้ได้นะแบบนี้ได้นะแต่
อื ม
แต่มันต้องมีช่วงหนึ่งที่เราต้องผ่านการฝึกซ้อม
ครับผมแล้วใครเป็นคนสอนจับคิวเลยเริ่มแรกเริ่มเลยใคร
ก็รวมๆกันเลยก็จะเป็นแบบอาจารย์กุ้งอาจารย์แหยมนะครับ
มัดรวมมาเลย
โอ
มัดรวมมาเลยครับ
้
แล้วก็
แยมยโสเนี่ยนะ
แหยมอาจารย์แหยม
แยมจันเนี่ยนะโอเคที่เก่งๆเนี่ยนะ
ใช่ครับแล้วก็ แล้วก็จะ fix มากๆเลยคืออาจารย์ดอนแต่ถ้าคนที่บังคับซ้อมเลยก็คือเป็นพี่หมาย
เออ อ่า อ่า อ่า
ดอนดอนไหนฮะดอน
จันทร์ อาจารย์ดอนเมืองชนครับ
อาดอนเมืองชนนะ
อ๋อ ดอนเมืองชนนะฮะโอ
ใช่ครับ
คิดคิดถึงไหมคิดถึงอาจารย์ดอนไหม
เคโอ
คิดคิดถึงครับแต่ก็ไม่ได้อยากไปหาครับแต่ก็คิดถึงอย่างเดียวครับ
อ่า
อ่าอ่าอ่าล่วงลับไปแล้วล่วงลับไปแล้ว
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอืม
ก็ก็คือประมาณว่าตอนนั้นอ่ะต้องเกริ่นนี่ว่าอาจารย์กุ้งกับอาจารย์แหยมเนี่ยเขาเป็นคนคู่ฮะเขาแยกกันไม่ออก
อืม ครับ ครับเขารักกัน
เพราะใช่เพราะอาจารย์แหยมเนี่ยถ้าถ้าผมทราบเนาะจันทบุรีตรงนั้นไปบ่อยนะให้เป็นคนดูแลโต๊ะสนุกให้อาจารย์กุ้ง
อืม อืม อ๋
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ถามว่าใครสอนเยอะเนี่ยมันก็คู่ๆกันแหละ
อ อ่าครับผมพอๆกัน
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ใช่ใช่
อืมการออกคิววางสะพานมืออะไรต่าง
อาจารย์กุ้งจะเป็นในแนวทางว่าถ้ามึงตั้งเป้าหมายมึงต้องทำอย่างนี้
ๆอืม อืม อืม
แล้วถ้าเละเทะมันไม่มีอะไรตอบแทนเรา
อืม
อาจารย์กุ้งจะเป็นประมาณนั้น
ครับผมสิบสองอ่ะเริ่มซ้อมมาเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
อ่าคือหลักๆเลยก็รับจ้างทำหมูคิวที่โต๊ะด้วยครับ
เฮ้ยคุณเนี่ยนะเปลี่ยนหัวคิวได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห ถือว่า
อ่าหาน้อยมากนะในในนักกีฬารุ่นใหม่ๆที่จะเปลี่ยนคิวตัวเองเป็นนะ
จริง ไม่มีครับส่วนใหญ่จะจ้างเขาทำ
ใช่ใช่จะเป็นสมัยก่อนนะบังคับเป็น
ครับ
นะฮะต้องเป็น
อาจารย์ต่ายเป็นไหมเปลี่ยนหัวคิวเองเลยต้องทำเองนะใช่ไหม
เป็นดิฮะ ต้องเป็น ไม่ไม่ถ้าไม่ไม่เปลี่ยนให้เขาไม่ให้แทงอ่ะ <laughs> เราแลกกับการซ้อม
ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน
จริงจริง อ่ะคุณเปลี่ยนหัวคิวเป็นทำอะไรอีกได้เป็น
ใช่ครับ ก็ เอ่อผมจะดูแลเรื่องหัวคิวของโต๊ะที่นั่นครับแบบคิวลาวเราก็จะดูแลแล้วอาจารย์กุ้งก็จะมีแบบว่าให้เป็นแบบเดือนละพันห้าบ้างอะไร
อืมอ่า อ๋อมีสินน้ำใจให้ครับ
เพราะตอนนั้นไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แล้วไงครับก็คือ้กินนอนอยู่โต๊ะเลย
โอ โอ้โห
ก็
อุ้ย
ใช่ครับ
มันเหมือนว่าเรียนไปทำงานไปใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะตรงนี้ผมเห็นมองเขาแรกๆผมว่าลูกคุณหนูอาจารย์จริงๆ
เออไม่ โอ้ยเดี๋ยวจะฟังอีกเดี๋ยวน้ำตาจะไหลนะ
ไม่น่าเชื่อนะ อ่าอ่าอ่าเชิญอาจารย์ขยี้ต่อผมเรื่องลูกคุณหนูนะตอนแรกผมรู้ว่าเอ้ยนี่มันเด็กลูกคุณหนูแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่จันเนี่ยลูกคนรวยลูกเศรษฐี
ใช่ใช่
เหมืองพลอยเหมืองเพชร
อ่าเป็นเป็นพลอยเป็นเมืองพลอยใช่ใช่
อ่าสวนลำยงสวนลำไยทุเรียนอ่ามี
ก็คือของของท็อปเนี่ย จริงๆแล้วเป็นคำถามที่
อืม
จะถามดีหรือเปล่าก็คือว่าใครเป็นไอดอลนี่มันแทบจะเดาได้เลยใช่ไหมจันทบุรีนะ
ต้องถาม
ครับ
เนาะใคร
เหรอฮะ
ใช่ครับมันก็ต้องเป็นพี่อิจจันทร์ครับ
ครับใครครับใคร
โอ
อ่า
เพราะนักสนุก้คนแรกเลยที่รู้จัก
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ชักชวนผมมา
อืม อื
ให้แบบว่าเออมาแทงเหอะ
ม มาอยู่ตรงนี้นะอืม
ใช่
ตอนนั้นก็จริงๆเราต้องหัดเล่นอายุเท่าไหร่ครับประมาณ
โอ้โห ถ้าเป็นตอนนั้นก็ต้องมีสิบครับ
อ่า
สิบ
สิบขวบ
สิบสิบเอ็ด
หัวพ้นละหัวพ้นละ
แต่ก็คือใช่ครับสิบขวบปุ๊บเจอหน้าพี่อิดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบกลับไป
เออ
อยู่เล่นเกมดีกว่า
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เพราะอะไรเออพูดตรงนี้หน่อยอยากจะรู้เออทำไม
เออทำไมอย่างนั้นเนี่ยเจอหน้าพี่แล้วบอกเลิกเลยเหรอ
อีจันเขาไงคือทรงทรงนั้นตอนนั้นนี่คือเขา
เขาเขาเพิ่งกลับมาจากโปรใหม่ๆแล้วอารมณ์ประมาณแบบโหมันดูขลังมากแล้วดูแบบ
อ่าเขาไง อ่าเออเออเล่าเล่าเลย
เฮ้ยเองเองเองต้องมาเล่นนะแล้วมันก็
อ่า
พี่ว่าเขาเหมือนเรามีแววมาตั้งแต่เด็กอะอะไรประมาณนั้นเราแทงให้เขาดูนะครับ
อ่า ครับ
แทงให้เขาดูแล้วเรารู้สึกแบบเราเก่งอะคนเก่งอะคือตอนนั้นเขาเล่นอาชีพอยู่
อ่า ถูกต้องเขาเป็นโปร
แล้วกลับมาใหม่ๆแล้วแบบโห
อืม
เท่ว่ะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบมีความอยากอยากเล่นแล้วก็กลับไปบ้านเหมือนเดิม
เออเออ เออ เอาเหรอไปเล่นเกมดีกว่าตอนนั้นเออครับผมแล้วใช้เวลายังไงถึงจะเฮ้ยไม่ได้แล้วเล่นเกมมันไม่มีประโยชน์ต้องมาตรงนี้ยังไง
เล่นเกมเหมือนเดิมใช่ครับ คือที่บ้านต้องเล่าว่าเป็นหนี้เยอะแล้ว
อืม
มีการหนีหนี้กันอะไรเงี้ยแล้วผืมไม่มีที่ไป
อ ม โอ้โหอาจารย์ใช้ได้เลยนะเพราะฉัน
ใช่ครับไม่มี
ก็
ไม่มีที่ไปเนี่ย
อันนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขา
อ่าถูกต้อง
ใช่ครับ
ใครใครใครทำปัญหาก็ต้องแก้กันเองแต่ว่าเรื่องของเด็กก็คือว่าตอนนั้นน่ะ
ต้องแก้กันเอง อืม
อ่าผมเชื่อว่าคงไม่ใช่มีท็อปคนเดียวท็อปจันเนาะในในโครงการในโรงเรียนของจันกุ้งอ่ะในรุ่นรุ่นเรามีใครบ้างครับ
อืม
ก็จะมีเป็นโยจันทร์
อ่
โยจัน
จกจันทร์
าโยอาจารย์อ่ารุ่นเดียวกันป่ะ
รุ่นเดียวกันแล้วโยจันทร์จะเป็นรุ่นน้องแต่จกจันทร์จะเป็นรุ่นรุ่นพี่ผมนิดนึงแล้วก็มีเนทเป็นหลานอาจารย์เหนียม
น้อง ครับครับ อ่าน้องเนท
เน็ต
ใช่
อืมครับครับ
ก็ก็หลายคน
หลายคนอยู่
ตอนนั้นจันกุ้งเขาปลุกปั้นอย่างเดียว
จริงครับ
โอ้โหนักกีฬาเยอะมากในระดับเยาวชนเนี่ยนะ
ใช่ นะฮะ
เขาน่าจะเยอะสุด
ครับ
แล้วเป็น academy แห่งแรกของประเทศไทยที่อยู่ในโรงเรียน
อืม ถูกต้อง เบญจมะใช่ไหม
ใช่
เป็นจมานุสรณ์ครับ
เบญจมานุสรณ์สุดยอดนะแล้วผอเอาด้วยนะที่สำคัญคือแกเป็นครูพละตัวน้อยๆแต่ถ้าผอไม่เอานี่ไม่มีประโยชน์นะ
นะ เอาด้วย ใช่ครับ
เอาโต๊ะสนุกเข้าไปเลยอาจารย์
เขาก็ตอนแรกผมฟังผมตกใจอ่ะเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
เออเออ เออ
อะไรเงี้ยธรรมดาครูอาจารย์นี่จะแอนตี้มาก
ถูกต้องครับไม่ยอม
เด็กหนีโรงเรียนอะไร
อืม
อาจารย์คงคิดกลับอะฮะ
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าวิ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ครับ
ก็คือมึงอย่าหนีเลยกูเอามาถึงที่เลยดีกว่าว่าเออไม่ต้องหนีเว้ยเออเอามาอยู่ที่มึง้เลยมึงไม่ต้องมาหนีเล่นนะเอออะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นเนาะอ่าพอพออยู่กับอาจารย์กุ้งเนี่ยตอนนั้นอ่ะอยู่กี่ปีจำได้ไหม
อ่าสอนที่นั่นเลยใช่ไหมครับ โอ ครับผม อืมอืมอืม
อยู่กับอาจารย์กุ้งเหรอครับก็
เริ่มสิบกว่าสิบสอง
ต้องมีสองปีสองปีได้ครับ
อ่านอนอยู่ที่โต๊ะเลย
สองปี
สองปีกับสามปีใช่ครับก็คือนอนอยู่อย่างนั้นก็คือจังหวะโต๊ะสนุกตอนนั้นก็มี
นอนอยู่โต๊ะแกเลย
มีพี่คนหนึ่งที่เขาแบบเหมือนเอ็นดูเราก็คล้ายๆเหมือนอาจจะเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมก็ได้
อืม ครับ อ่า
รับเลี้ยงเราเลยก็อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ
ครับ
ซ้อมนะ
อืม
แล้วก็
เขาดูแล
อ่ะดูแลเรา
อืม
ตอนนั้นก็เริ่มแข่งแล้วสิเพราะอยู่ค่ายจันกุ้งเนี่ยเขาจะส่งแข่งทุกอย่างที่มีสิทธิ์แข่งเช่นตอนนั้นมีกีฬานักเรียนยังครับ
กีฬานักเรียนนักศึกษา มีแล้วครับ
อืม
เยาวชนแห่งชาติ
มีแล้ว
อืม
เยาวชนแห่งชาติประเทศไทย
มีครับ
ตอนนั้นแรงกิ้งมียังดิวิชั่น
นี่
ตอนดิวิชั่นสองมีแล้วเหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้แข่งเพราะว่า
สองมีไหม อ่าเอาสาม
ยังไม่ถึง
มันเหมือนผมเข้ามาผมยังเป็นบ๊วยของในสามสี่คนที่เขามีอยู่
หลักๆอ๋อ
ถูกต้อง อืมครับผม
ก็ตอนนั้นก็เริ่มแข่งละ
ใช่ครับ
อืม
มีอะไรติดไม้ติดมือไหมเงินอ่าพวกพวกรางวัลพวกถ้วยตำแหน่งมีไหม
รางวัลนะครับรางวัลจะเป็นไอ้นี่ครับเหรียญทองแดงกีฬา
อืม อืม นักเรียน
นักเรียนก่อนเลยปี
โอ้
อ่า
แรกแล้วก็
ไม่ธรรมดานะ
เป็นเอ่อสมัยนั้นจะเป็นรายการ Sport Hero ครับ
อ่าใช่เป็นโครงการสปอร์ตฮีโร่มีเงินเดือนให้ประมาณหลักหลักพัน
ที่จะมีเงินเดือนให้กับนักกีฬาอ่ามีเกียรติอ่าใช่ ใช่ครับ
ครับคุณก็อยู่ในนั้นด้วยเหรอ
ใช่ ก็
ติดไหม
มีแข่งเข้ารอบสี่สองรายการติดเลยครับ
อ่าแล้ว
อืมไปแพ้ใครช่วงนั้นไปแพ้ใคร
ใช่
ผมจำไม่ได้ว่าแพ้พี่ซันนี่ครั้งหนึ่งแล้วอีกครั้งหนึ่งแพ้
อ่า
อืม คือพี่ซันนี่ได้แชมป์สองรายการเลยอ่ะ
อ่า
อีก น่าจะเป็นแพ้พี่ดำชลบุรีมั้ง
อ๋อ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะโครงการเป็นคนที่ดีมากนะฮะ Sport Hero นะฮะเรียกภูมิภาคเนี่ย
ดีครับ ครับ
มันจะมีเงินเดือนถูกไหม
ใช่ครับ
ถูก
อ่าแล้วมีสองเกรดถ้าจำไม่ผิดเนาะ
ครับ เกรด A กับ B
อ่าเกรด A ก็
จะสูงหน่อย
เกรด B ก็สองพันเกรด A ก็สองพันห้า
อ่าสามพันห้าสามพันประมาณสามพัน
อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่
แล้วคิดดูอะเด็กอายุสิบสิบเอ็ดสิบสองมีเงินเดือนแล้วอะ
อืม ใช่มันภูมิใจนะ
สิบสองสิบสองเดือนป่ะ
ครับแล้ว
ใช่
โอ้โห
มันหลายชนิดกีฬาด้วยครับ
ใช่
ใช่
คนด้วยใช่ครับ
ครับหลายหลายหลาย โครงการอย่างนี้ดีมากนะอาจารย์นะ
เป็นโครงการที่ดีมากโครงการที่ดี
ครับ
ใช่
มาก
แล้วถามจริงๆตอนนั้นน่ะโอเคอยู่ที่โต๊ะอะไรก็จางแล้วพ่อแม่เราติดต่อไง
ก็มีครับมีแบบบางทีแม่อยากเจอเราก็โทรโทรเบอร์มาว่าเออเจออยากเจอแม่ก็
อ่า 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 อ่า
มามามาเจอใช่ครับ
อ่า มาหา
ใช่ครับ
อืมแล้วแล้วตอนนั้นต้องเรียนหนังสือด้วยไหมครับตอนนั้น
เรียนครับเรียนเบญจมา
อ่ามอะไร
มคือตอนนั้นจะเข้ามสี่แล้วครับแต่แต่มีช่วงหนึ่งยังต้องไปกลับที่บ้านต้นกระบอกอยู่เพราะนี่อยู่ในช่วงมสามอยู่ก็ต้องนั่งรถสองแถวไปเรียนที่ในยะอาม
อืม อืม อืมอืม
ใช่ครับ
ครับผมไกลไหมจากตรงนั้นที่ไปเรียนอ่ะ
ก็เอาเรื่องครับ
เหรอ
ก็วันหนึ่งใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงไปกลับเดินทาง
โอ้โห โหลำบากเหมือนกันนะไกลเหรอ
ไกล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 
ไกลครับไกลครับ
อาจารย์เหรอเ
ไกลเหมือนกัน
ไกลมันคือตัวเมืองกับท้ายๆเลยครับใช่ครับ
หรอ อ่าครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ที่บอกว่ามีผู้สนับสนุนเนี่ยเหมือนคุณพ่อคนที่สองบุญธรรมเนี่ยจริงๆคนนั้นน่ะก็ใช่นะ
อืม ครับ
อีกคนนึงอ่ะ <laughs> ที่เป็นพ่อคือจันกุ้ง
ครับ
<laughs> ตรงนั้นเนอะเอาก็คิดดู
เหรอนั่นคือพ่อแท้ๆเลยใช่ไหมใช่
คือคือคือต้องให้อ่ะ
ฟูมฟักมาเลยนะ
ให้ทั้งฐานที่
อืม
ครับ
ให้มีเหมือนที่ทำงานนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ให้ที่เรียน
ครับ
ใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้วิชาครับ
โอ้โห นี่ไงเป็นวันนี้เขา
อ่าอาจารย์กุ้งเขาเป็นโค้ชนะครับอบรมโค้ชมาเขาสอนเป็นอาจารย์แหลมอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม
ใช่ครับ
อืมอืม
ตรงนั้นนะหากผมว่าโอ้โหเนาะ
เขาเรียกว่าให้ชีวิตทั้งชีวิตเลย
ใช่
แล้วช่วงเวลานั้นคุณมีใครไหมที่เป็นตัวบท ตัวแบบสูสีกับคุณที่เป็นนักกีฬาเหมือนคุณมีไหม
ในจันทร์เหรอครับหรือในไหนครับ
ในจันดิในจันดิตอนเด็กอ่ะ
ในจันทร์ ก็จะเป็น โย่ไงครับโย่จันทร์โย่จันทร์
อ่าโยแต่โยเนี่ยแต่คุณเนี่ยฟ้ากับเหวเลยใช่ไหมโยเนี่ยเขาคือฐานะทางบ้านเนี่ยเขาไป
ครับใช่ใช่ลูก
นะ เขาข้างบนเลยใช่ไหม
ลูกคุณหนูลูกคุณหนูอันนั้นนะ
เออ
เอาจริงตอนไหนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเอาจริงเมื่อไหร่คือนักกีฬาคนนี้ผมผมชอบ
นะ นะ อืม
มันเก่ง
โยเนี่ยนะ
แต่ขี้เกียจ
เออ
แต่มันเก่ง
คล้ายๆคุณใช่ไหมคล้ายไหม
ก็ขี้เกียจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทปนี้โยดูอยู่นะ
เออ เออโยดูอยู่แล้วจำไว้นะถ้าคุณตั้งใจนะคุณชนะเขานะ
ว่าเพื่อนเพื่อนชมอยู่
มันเก่งมันเก่ง
แล้วเขาเก่งใช่ไหมโยเนี่ย
ผมเชื่อว่าทุกคนเห็นการส่งคิวของมันแล้วต้องชมว่ามันเป็นคนที่ส่งคิวดี
อืม ถูกถูกต้อง
เป็นนักกีฬาที่
นะ
มีพรสวรรค์
อินดี้ไหมผมว่าเขาอินดี้รูปหล่อโอ้
รูปหล่อรูปหล่อ ครับ
ยจานยิ่งตอนนี้เขาตัดวงตัดแว่นนะโอ้แล้วเขาดูขาวเนื้อตัวดีอะคือเขาเมื่อก่อนเขาอ้วนนะ
อ่ารูปหล่อ
ครับ
โย่ตอนนี้เขาผอมหุ่นดีแล้ว
ครับ
ได้มามาเรื่องของท็อปจันทร์อยู่
อืม อ่าท็อปจันต่ออ่ะ
<laughs> คือตอนเนี้ยก่อนที่ที่ที่เราจะเข้าไปตอนเนี้ยอ่า พอรุ่นรุ่นเราเนี่ย ตอนที่เรา มันมีการคัดตัวเนาะ
ถูกครับ
อ่าที่จะเข้าศูนย์ฝึกของสมาคมนะฮะจะ
อ่า
ของเราก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์เพราะอายุตอนนั้นก็น่าจะสิบสอง สิบสามใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
สิบสาม สิบสี่ตรงนั้นนะฮะ
อืม
แต่ว่าเกณฑ์ที่เราจะเอาเข้านะฮะอ่าทุก อี พี เราก็จะบอกว่าไม่ใช่ว่าจับใครเข้าไปได้นะฮะ
ไม่ได้ต้องผ่าน
หนึ่งมีดีกรีนะอ่ากีฬานักเรียนเยาวชนแห่งชาติกีฬาเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทย
หนึ่งในสามกีฬานักเรียน ครับ อ่า
แรงกิ้ง
ถูกต้องสี่อัน
อ่าแล้วก็สุดท้ายคืออายุ
ถูกต้องครับ
อ่าถ้าคุณเบบีอยู่คุณก็ได้เปรียบตรงนั้นนะฮะอะไรประมาณนั้น
ครับเพราะคุณมีโอกาสไปต่อยอดได้แต่บางคนแบบว่าอายุเต็มแล้วเนี่ยบางทีอ่าการพัฒนาก็จะช้า
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็สมัยก่อนก็โอ้โหโดนประจำโดนคารหาแล้ว
เออ เหรอฮะ
นี่ตัวลงมัน academy ของจันทบุรี academy ด้วย เด็กจันทบุรีเข้าเยอะมากเพราะว่าเด็กเขาเยอะไง
อืม อ่ะก็ถูกไง
อ่าช้อยเขาก็เยอะเนาะ
ครับ
อ่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนที่จะบอกว่าอ่าของท็อปเนี่ย
อืม
จะเข้าศูนย์ฝึกไปได้ไงเนาะก็กำลังสนุกเลย
โอ้โหเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยอันนี้แค่ตอนแรกนะครับเกี่ยวกับชีวิตของท็อปจันทร์พงศกรจงใจรักเดี๋ยวเรามาดูครับหลังจากนี้เขาได้พัฒนาต่อยอดการเข้าศูนย์ฝึกไปยังไงต่อและจนติดทีมชาติอ่ะช่วงนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอลาไปก่อนใน อี พี นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ครั้งต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ